ที่สหรัฐอเมริกากำลังมีกรณีที่รัฐบาลกลางสำนักงานดูแลความปลอดภัยบนท้องถนนจะต้องเร่งตรวจสอบกรณีที่เกิดอุบัติเหตุรถ Tesla Model X ซึ่งเป็นรถขับเคลื่อนโดยอัตโนมัติมีอุบัติเหตุนะคะและทำให้คนขับเสียชีวิตค่ะโดยทางคนขับก็คือโจชัวบราวน์ผู้ชายวัย สี่สิบ ปีที่จริงถือได้ว่าเป็น big fan หรือว่าเป็นคนที่ติดตามรถ Tesla มาอย่างใกล้ชิดและเคยโพสต์วิดีโอคลิปนี้เพื่อยืนยันถึงประสิทธิภาพของรถที่ได้ชื่อว่าเป็นรถออโต้ไพลอตค่ะ
A structure starts emerging, said Sharp. It seemed to me that killing somehow wasn't finished with him.
ได้เห็นภาพที่รถขยับมาทางขวาโดยอัตโนมัติเมื่อเห็นรถคันข้างหน้าเปลี่ยนเลนเข้ามานะคะวิดีโอคลิปนี้โพสต์โดยโจชัวบราวน์ค่ะและหลังจากนั้นหลังจากที่เขาโพสต์ในช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมาผู้บริหารของบริษัท Tesla ก็ได้นำไปโพสต์ต่อด้วยนะคะเพื่อยืนยันว่าเห็นไหมประสิทธิภาพเกิดขึ้นจากการทดสอบแล้วของระบบขับเคลื่อนโดยอัตโนมัติหรือออโต้ไพลอต แต่วันนี้หลังจากที่รับทราบว่าเกิดอุบัติเหตุแล้วโจชัวบราวน์ต้องเสียชีวิตทางบริษัทก็ออกแถลงการอีกครั้งนะคะเพื่อแสดงความเสียใจต่อเหตุที่เกิดขึ้น พร้อมๆทั้งยืนยันด้วยว่ารถมีประสิทธิภาพและผ่านการทดสอบมาแล้วไม่ต่ำกว่า สองร้อย ล้านกิโลเมตรเหตุที่เกิดขึ้นกับกรณีอุบัติเหตุนี้เป็นเพราะว่ารถบรรทุกมีสีขาวแล้วท้องฟ้ากำลังสว่างอย่างมากทำให้รถอาจจะไม่สามารถจับสัญญาณได้จนนำไปสู่อุบัติเหตุครั้งนี้ แต่อีกด้านหนึ่งก็มีมุมมองจากหลายฝ่ายที่เกิดขึ้นนะคะถึงความเหมาะสมของการนำรถ Tesla ออกมาจำหน่ายในท้องตลาดทั้งๆที่ระบุว่าเป็นรถขับเคลื่อนอัตโนมัติแต่ทางบริษัทก็ระบุว่ากำลังอยู่ระหว่างการทดสอบใช้คำว่า Beta Testing ซึ่งทางคำนี้ทางบริษัทเองก็ยืนยันว่าไม่ได้หมายความว่าคนที่ขับรถจะสามารถปล่อยพวงมาลัยได้เพราะว่าจะต้องคอยควบคุมทิศทางของรถกันอยู่อย่างต่อเนื่องด้วยค่ะ ผู้บริหารของ Tesla ก็ยืนยันมาตลอดว่าเป็นเรื่องสำคัญสำหรับคนขับที่จะต้องคอยควบคุมพวงมาลัยของรถด้วยค่ะ ซึ่งก็เป็นความพยายามของบริษัทที่จะยืนยันถึงคุณภาพที่เกิดขึ้นแต่ครั้งนี้ทางสำนักงานดูแลความปลอดภัยบนท้องถนนได้ยืนยันแล้วนะคะว่าจะต้องตรวจสอบว่าสาเหตุที่แท้จริงเกิดขึ้นคืออะไรใครจะต้องรับผิดชอบระหว่างบริษัท Tesla หรือว่าคนขับรถที่ทำให้เกิดเหตุและต้องเสียชีวิตในครั้งนี้ทางด้านนักวิเคราะห์ที่ติดตามการจำหน่ายสินค้าต่างๆตั้งข้อสังเกตว่า สำหรับการนำรถขับเคลื่อนโดยอัตโนมัติออกมาจำหน่ายก็คงจะเป็นประเด็นสำคัญที่ทางสำนักงานของสหรัฐจะต้องตรวจสอบ เพราะว่าสำหรับรถของ Tesla ถูกจัดอันดับว่าอยู่ในอันดับที่สองของรถที่สามารถขับเคลื่อนโดยอัตโนมัติ ซึ่งการวัดมีกันถึง สี่ อันดับด้วยกันนะคะ เพราะฉะนั้นก็คงจะเป็นประเด็นใหญ่ในการตรวจสอบกันต่อไปว่ามีความเหมาะสมและมีช่องโหว่เกิดขึ้นตรงไหนค่ะ